เกษตรก่อนเกษียณคำนี้ผมนิยามให้กับตัวเองเลย แล้วก็เผื่อจะเป็น แรงบันดาลใจให้กับหลาย ๆ ท่าน หรือเป็นแนวทางเป็น ข้อคิดเผื่อท่านใดที่กำลังอยากทำเกษตรในรุ่นราวคราวเดียวกับผมอายุ 30 ต้น ๆ หรือ 20 ปลายๆผมเริ่มตอนอายุ 20 หลังวัยเบญจเพสแค่ปีเดียวนะครับอายุ 26 27 ผมเริ่มมาทำเกษตรเลย ที่ทำเกษตรก่อนวัยเกษียณก็เพราะว่าผมไปเอาวัยเกษียณ มาใช้ในช่วงนี้ดีกว่า ใช้ในช่วงนี้ก็หมายความว่าที่เราได้พูดคุยหรือเราได้หาข้อมูลต่างๆ ตามสื่อเราจะได้ยินว่า เกษียณแล้วจะไปทำเกษตร แต่เกษียณแต่ละคนมันก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ในช่วงไหนวัยไหน แต่ส่วนใหญ่ก็คือ ถ้าเป็นข้าราชการเขาก็จะเกษียณใน วัยอายุ 60 ปี หลังจากนั้นก็จะไปทำเกษตรแต่ข้าราชการ หรือพนักงานบริษัทในตำแหน่งสูงๆเขาอาจจะมีบำเหน็จบำนาญหรือมีเงินสวัสดิการอะไรของเขาต่างๆ ถึงมาทำเกษตรได้ก็เป็นงานอดิเรกเขาก็จะไม่ได้เดือดร้อน แต่อย่างเราเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทำแบบนั้นได้ อย่างส่วนตัวผมคือ ผมมีปัญหาเรื่องแผลเป็นบนใบหน้า ไปสมัครงานงานบริการงานอะไรต่างๆ เขาไม่รับอยู่แล้วนะครับ เขาให้ไปอยู่ในตำแหน่งที่มันต้องแบกหาม ต้องใช้แรงมากกว่า งานที่ใช้ใบหน้าหรือใช้สมอง เราก็เลยมองว่า ถ้าเราจะเอาแรงไปทำงานอย่างนั้น เราเอาแรงมาทำงานตัวเองดีกว่า ผมตัดสินใจลงมือทำเกษตรทันที ทั้งที่ไม่มีต้นทุน ทุนก็จะมีตังไปซื้อเม็ดผัก เครื่องมือก็จะมีแค่จอบ แต่พอเราทำมาเรื่อยๆ คนรอบข้าง คนใกล้ชิดเขาเห็นว่าเราตั้งใจที่จะทำ แล้วคนในชุมชนเขาให้โอกาสด้วยการอุดหนุนผลผลิตของเรา มันก็จะเป็นแรงขับเคลื่อนให้เราได้ไต่ขึ้นมาเรื่อยๆ จนปัจจุบันก็ อยู่แบบไม่ขัดสนแล้วนะครับ แรกๆก็ถือว่าล้มลุกคลุกคลาน เป็นเพราะว่าเราไม่มีทุนและหนึ่ง แล้วก็สำคัญที่สุดคือไม่มีความรู้สำคัญกว่าความรู้ก็คือประสบการณ์ สิ่งเหล่านี้ต้องหล่อหลอมให้เรา ไต่เต้าขึ้นมาได้เรื่อยๆ และผม มองว่าถ้าจะไปทำเกษตรในวัยเกษียณ แล้วทำในเชิงที่ว่า เราดำรงชีวิตอยู่ได้เพราะเกษตรอย่างเงี้ย มันค่อนข้างจะยากนะครับ แต่อย่างผมคือมาเริ่มแล้วก็เรา คิดจะต่อยอดจะอะไรอย่างนี้กับมันอยู่แล้ว คิดจะต้องมีชีวิตอยู่กับการทำเกษตรอยู่แล้ว แล้วก็ หาแนวทางไปเรื่อยๆ ศึกษาไปเรื่อยๆทำไปเรียนรู้ไป เราคิดว่ามันจะต้อง มั่นคงในบั้นปลายชีวิต เราก็จะไม่ได้ทำงานหนักเหมือนตอนในวัยอย่างนี้แล้ว แต่ถ้าเราไปเริ่มในตอนอายุมากๆ 40 กว่า 50 กว่าไปแล้ว กำลังมันเริ่มถดถอย เวลาเราทำงานหนักๆมากๆ ร่างกายแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกัน หลังผมอะมาทำงานหนักมากๆ มันก็จะเพลียอยู่แล้ว ใครก็เป็น แต่งานเกษตรมันใช้ทุกๆอย่างในการทำทั้งคิดจินตนาการ แล้วก็การวางแผน การใช้แรง อย่างผมพื้นที่ประมาณ ไร่กว่าๆตอนนี้ทำอยู่คนเดียว แล้วก็เริ่มจะขยับขยายเพิ่มขึ้นไปอีก แล้วอนาคตไม่แน่ ถ้าว่าเรามั่นคงแล้ว เราก็ต้องไปหาเช่าที่ทำเพิ่ม เราก็ต้องดูศักยภาพเราไปเรื่อยๆนะครับ อย่างปัจจุบันนี้คือเราจัดสรรพื้นที่เราได้ เริ่มมั่นคงมากขึ้น แล้วก็ คิดหาต่อยอด แต่ละปีแต่ละปีเราจะทำอะไร ถ้า ท่านใดที่อยู่ในวัยรุ่นราวคราวเดียวผมอยากทำเกษตร ผมอยากให้วางแผนอย่างท่านถ้าทำงานอยู่แล้วคือมีเงินทุน ปีนี้เราจะทำอะไร ปีต่อไปเราจะทำอะไรก่อนที่เราจะมาทำเกษตร ผมอยากให้วางแผนแบบนี้ อย่างถ้าเรามีพื้นที่ว่างเปล่าเลย ปีแรกขุดสระไว้ก่อน เตรียมระบบน้ำเอาไว้ หรือมีทุนไปซื้อต้นไม้ ต้นไม้ ก็ต้นละ10 บาทเฉลี่ย ซื้อมาทีนึง100 ต้นก็ใช้ทุนประมาณ1,000 กว่าบาท แล้วเตรียมระบบน้ำอะไรด้วยก็มันก็ไม่ได้แพงมากสำหรับท่านที่มีเงินเดือนฐานเงินเดือนหมื่น 20,000 30,000ไปแล้ว ผมว่าการวางแผนไว้แค่นี้ไม่ใช่เรื่องยุ่งยาก แล้วก็ไม่ได้เป็นปัญหาต่อคนทำงานเลย แต่อย่างผม กว่าจะเข้าที่เข้าทางก็ หมดทุนไปเยอะ แต่เราไม่ได้ทำตูมเดียวเรา ทำแต่ละปีศึกษาทำศึกษาแล้วก็ทำแล้วเราก็ปรับไปแก้ไป จนปัจจุบันนี้ระบบน้ำระบบต่างๆ คือเรามั่นคงและโชคดีที่ที่ดินที่ผมทำอยู่เนี้ย ดั้งเดิมมันมีผืนป่าเล็กๆให้เราก็เอามาเผาถ่านได้นะครับสำหรับท่านใดที่เริ่มจะทำ ผมอยากให้ วางแผนแต่ละปีแต่ละปี ผมว่าไม่เกิน5 ปี ท่านสามารถมาทำเกษตรโดยไร้ปัญหาแน่นอน ปีแรกเราก็ขุดสระปีที่2เราก็ปลูกต้นไม้ไม้ยืนต้นไม้ผลติดเอาไว้แล้วก็จัดสรรพื้นที่ให้มันดีๆจะได้ไม่ต้องกลับมาแก้ไขอีก มันจะได้ยั่งยืนนะครับแล้วที่สำคัญที่สุด ถ้าเราอยากมีชีวิต อยู่กับการทำเกษตร เราจะต้อง ขายให้ได้สำหรับท่านที่มุ่งที่จะทำเกษตรแล้วเราไม่ได้มีสวัสดิการอะไรอย่างเขาต้องขายให้ได้ขายให้เป็นหาตลาดให้ได้เท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้ามีสวัสดิการอยู่แล้วอย่างเขา เราไปเทียบเขาไม่ได้หรอกครับอย่างเขาคือถ้ามีเงินบำเหน็จบำนาญมันก็จะสะดวกสบายหน่อยแต่อย่าง เราอย่างผมเนี่ย ถ้า เราไม่มีบำเหน็จบำนาญเราก็ต้องอาศัยการวางแผนการลงมือทำ แบบรอบคอบแล้วก็เรียนรู้ต่อยอดไปเรื่อยๆนะครับ